การซื้อ NASDAQ ร้อยผ่าน etf สหรัฐ หรือว่าการลงทุนผ่านกองทุนไทยมันดีกว่ากัน ประเด็นที่ หนึ่ง เรื่องค่าธรรมเนียม แน่นอนว่าการซื้อ etf สหรัฐโดยตรงมันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่มีค่าธรรมเนียม กองทุนไทยมันแพ้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องเก็บค่าธรรมเนียมเนาะ ยกเว้นกองทุนบางกองทุนที่มันเป็นแบบช่องทางอิเล็กทรอนิกส์แบบมันก็ยังมีค่าธรรมเนียมบางอย่างเล็ก ๆ น้อยๆนะคะที่คุณยังต้องเสียอยู่นิดนึงนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ไม่ได้เก็บคุณนะแต่มันเป็นค่าธรรมเนียมของตลาดหลักทรัพย์เนาะ ดังนั้นถ้าเราพูดกันในเรื่องของค่าธรรมเนียม etf จะชนะกองทุนไทยจะแพ้ ประเด็นที่สองนะคะถ้าเราพูดกันถึงเรื่องของความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนแน่นอนว่า etf สหรัฐจะแพ้นะคะแล้วกองทุนไทยจะชนะนะโดยเฉพาะกองทุนที่มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน etf สหรัฐเนี่ยนะคะมันต้องใช้เงินดอลลาร์ซื้อแล้วแล้วเวลาขายออกมามันก็ได้เป็นดอลลาร์นะดังนั้นเนี่ยเรื่องความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย etf สหรัฐเนี่ยมันก็จะแพ้กองทุนไทยที่มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนประเด็นถัดมาเป็นเรื่องของภาษีเงินลงทุนต่างประเทศ เมื่อก่อนเรื่องนี้ก็ไม่เป็นประเด็นหรอกตั้งแต่สรรพากรเก็บภาษีเงินลงทุนจากต่างประเทศ ดังนั้นการลงทุนในต่างประเทศ ถ้าคุณมีฐานภาษีสูง ยังไงการซื้อโดยตรงนะคะที่กระดานตลาดหุ้นสหรัฐก็แพ้ เพราะว่ากำไรที่เกิดขึ้นหรือว่าเงินปันผลที่มันเกิดขึ้นจากกระดานตลาดหุ้นสหรัฐอ่ะต้องรับรู้เป็นรายได้นะคะอ่าเวลาที่เรามีกำไรจากกองทุนไทยจริงไหมนะคะทุกคนก็เงินปันผลนะคะก็โดนภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์จะ final หรือจะขอคืนก็ได้ไม่นะกองทุนไม่มีเครดิตภาษีเนาะส่วนกำไรที่มันเกิดขึ้นจากส่วนต่างราคาของกองทุนไทยนะคะ คุณก็สบายใจเลยจะไม่ต้องเสียภาษีนะคะได้รับประเด็นที่ สี่ เรื่องของการลดหย่อนภาษีนะ etf สหรัฐคุณลืมคุณแพ้ไปเลยเนาะการลงทุนใน NASDAQ ร้อยมันก็จะมีแบบกองทุนที่สามารถซื้อแบบ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ไงกองทุนนี้ เค ยู เอส เอ็กซ์ เอ็น ดี คิว นะคะชนิด อาร์ เอ็ม เอฟ คุณก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ แต่ข้อจำกัดของกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ก็คือคุณต้องถืออย่างน้อย ห้า ปีแล้วถืออย่างน้อย ห้า ปีไม่พอนะถ้ายังอายุไม่ถึง ห้าสิบห้า คุณก็ขายไม่ได้ ประเด็นที่ ห้า คือ etf สหรัฐเนี่ยมันมีสภาพคล่องในการซื้อขายที่เยอะกว่าเนาะคือการจะซื้อจะขายเนี่ยมันก็สามารถซื้อกันบนกระดานตลาดหุ้นได้เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างแอปพลิเคชัน Dime อ่ะคุณสามารถลงทุนใน NASDAQ ร้อยอ่ะด้วยเงินที่ต่ำที่สุดอ่ะแค่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาท คุณก็ซื้อ คิว คิว คิม ซื้อ คิว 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 เอ็ม นะคะได้บนแอปพลิเคชัน Dime ส่วนกองทุนไทย เค เค พี เอ็น ดี คิว ร้อย อัน เอช อี เนาะกองทุนนี้นะคะการซื้อขายหรือขั้นต่ำอ่ะต้องพันหนึ่งนะคะก็จะต้องซื้อในเวลาทำการอ่ะแล้วก็ต้องสั่งส่งคำสั่งนะคะภายในสามโมงครึ่งนะคะการขายกองทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณขายปุ๊บแล้วคุณจะได้ปั๊บมันจะมีระยะเวลาในการที่จะส่งเงินให้คุณเนาะ T บวกสองบ้างแหละ T บวกสาม T บวกห้าต้องดูดีๆดังนั้นเนี่ยเวลาที่นักลงทุนจะให้ครูฟันธงว่าอะไรดีกว่ากันครูครับฟันธงมาเลยมันไม่มีอะไรที่มันดีที่สุด คุณต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเอง